เช็ค one two ทดสอบ 1 2 3 4 5 เช็ค one two ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ ทดสอบ
สวัสดีครับมาพบกับผมในช่องซ่อมจนพัง หลักๆ ช่องผมก็จะเกี่ยวกับการซ่อมปรินเตอร์และคอมพิวเตอร์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปผมหรือแก้ไขอาการต่างๆนะครับผมแนะนำให้ดูคลิปให้จบก่อนเพื่อเป็นการแม่นยำไม่ผิดพลาดไม่มีปัญหาทีหลังนะครับผมสำหรับวันนี้จะมาแก้ไขอาการอะไรก็มาติดตามชมนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มาแช่หัวพิมพ์ Epson L3110 และก็ Epson L3150 นะครับผมแก้อาการสีดำขาด สีหาย สีเพี้ยน สีไม่ออก โดยเราทำการ cleaning ไปแล้วนะครับผม 3-5 ครั้งแก้แล้วไม่หายนะครับผมให้เราทำการแช่หัวพิมพ์นะครับผมซึ่ง วิธีแช่หัวพิมพ์นะครับผมของ Epson L3110 และก็ L3150 นะครับผมจะแตกต่างจาก Epson รุ่นทั่วไปนะครับผมเช่น L310 L360 เป็นต้นนะครับผมเพราะว่ารุ่นแบบนั้นก็คือมันจะสามารถเปิด ตรงหน้าชุดถาดสแกนได้นะครับผมก็คือให้เรายกขึ้นเลยแต่รุ่น นี้นะครับผมมันจะเป็นแบบเปิดฝาออกจากด้านหน้านะครับผมให้เราเปิดดูชุดหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับผมมันจะยกขึ้นไม่ได้นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรา เปิดเครื่องนะครับผมแล้วก็เช็คดูว่ามีอาการโค้ด error อะไรหรือเปล่านะครับผมจากนั้นก็ให้เราเช็คดูตรงหมึกในแท้งนะครับผมว่ามีหรือเปล่านะครับผมตรงนี้นะครับผม ซึ่งเคสนี้นะครับผมก็โอเคนะครับผมก็เหลือครึ่งแท้งอยู่นะครับผมทั้ง4สีจากนั้นให้เราปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่อง print test ดูนะครับผมว่าสีอะไรหายไปบ้างนะครับผม ให้เราปิดเครื่องก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการ print test นะครับผมโดยกดปุ่มนะครับผมstop exit ค้างไว้แล้วก็ตามด้วยปุ่ม power ค้างไว้นะครับผมให้ไฟติดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ค่อยปล่อยทั้ง2ปุ่มนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็ปล่อยนะครับผมรอสักครู่นะครับผม จากนั้นก็ให้เรามาดูตรงกระดาษปริ้นเทสที่ปริ้นออกมา1แผ่นนะครับผมให้เราเช็คดูเฉดสีนะครับผมว่าสีไหนขาดหายหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผมเฉดสีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับผมขาดหายนะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผมตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม แต่ถ้าเครื่องปริ้นนะครับผมปริ้นออกมาเป็นเฉดสีปกตินะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมเฉดปกตินะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราทำการแช่หัวพิมพ์นะครับผมให้เราเปิดฝาตรงข้างหน้าเครื่องก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับผมเพื่อเช็คดูว่าชุดรางหัวพิมพ์เลื่อนมาตรงกลางหรือยังนะครับผมถ้าสมมุติว่าชุดรางหัวพิมพ์ยังไม่เลื่อนมาตรงกลางนะครับผมให้เราลอง ดึงสายแท้งตรงนี้ดูนะครับผมถ้าดึงไม่ออกนะครับผมให้เราเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับผม1ครั้งนะครับผมจากนั้นก็ให้เราเปิดเครื่องใหม่นะครับผม รอสักพักหนึ่งนะครับผมให้ชุดรางหัวพิมพ์เลื่อนมาตรงกลางนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าชุดรางหัวพิมพ์ไม่เลื่อนมาตรงกลางนะครับผมให้เรากดปุ่ม stop exit ค้างไว้นะครับผม ประมาณ 5-10 วิแล้วก็ปล่อยนะครับผมจากนั้นก็รอสักครู่นะครับผมรอให้ชุดรางหัวพิมพ์เลื่อนมาตรงกลางนะครับผมแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับผม นี่นะครับผมเลื่อนออกมาแล้วนะครับผมจากนั้นก็ถอดปลั๊ก AC นะครับผมด้านหลังเครื่อง นะครับผม จากนั้นก็ดึงชุดสายแท้งออกมาเลยนะครับผม นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้นำกระดาษทิชชู่นะครับผมมาพับม้วนประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ เอาไปสอดใส่นะครับผมใต้ฐานชุดหัวพิมพ์นะครับผมตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนชุด หัวพิมพ์นะครับผมลงมาตรงกลางนะครับผมของใต้ฐานของกระดาษทิชชู่ที่เราซับไว้นะครับผม ก็แช่ไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับผมจากนั้นก็เอาออกมาดูแล้วก็คลีนนิ่งเครื่องเข้าไปประมาณ 1-2 ครั้งแล้วก็ปริ้นเทสดูนะครับ นี่นะครับผมก็จะอยู่ระนาบนี้นะครับผมก็คือนี่นะครับชุดหัวพิมพ์นะครับผมตรงนี้นะครับผมจะมี กระดาษทิชชู่นะครับผมอยู่ใต้แท่นของชุดรางหัวพิมพ์ตรงนี้นะครับผมแช่ไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับผม ครับผมหลังจากแช่หัวพิมพ์ประมาณ 1-2 ชั่วโมงแล้วนะครับผมจากนั้นก็ให้เรา เอาตัว ชุดรางหัวพิมพ์นะครับผมสไลด์ไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับผม นี่นะครับผมจากนั้นก็นำตัวกระดาษทิชชู่นะครับผมใต้ฐานนะครับผมที่เราแช่ไว้นะครับผมออกมานะครับผมนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมข้อสังเกตนะครับผมก็คือถ้าสมมุติว่า ตัวกระดาษทิชชู่เลอะหมึกเยอะนะครับผมแสดงว่าชุดหัวพิมพ์ไม่ตันนะครับผมแต่ถ้า ไม่มีหมึกเลยในกระดาษทิชชู่แสดงว่าชุดหัวพิมพ์ตันนะครับผมต้องได้แกะเครื่องออกมาแช่น้ำยาเช็ดกระจกด้านนอกนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็นำชุดรางหัวพิมพ์เลื่อนมาตรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ให้เราพับกระดาษ A4 นะครับผม ให้เป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับผมด้านในนะครับผม ของตัว ชุดรางหัวพิมพ์นะครับ นี่นะครับผมเช็ดทำความสะอาดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าไม่เช็ดนะครับผมก็คือตัวกระดาษทิชชู่นะครับผมมันโดนน้ำหมึกนะครับผมมันจะเปื่อยยุ่ยนะครับผมด้านในนะครับผมเราต้องเช็ดด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำการเสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะครับผมกด cleaning ไปประมาณ 1-2 ครั้งนะครับผมแล้วก็ print test ดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้นะครับผมประมาณ 3-5 วินะครับผมแล้วก็ปล่อยนะครับผมทำการ cleaning นะครับผมไปประมาณ 1-2 ครั้งนะครับผม รอประมาณ 3-5 นาทีนะครับผม เครื่องก็จะดึงหมึกจากตัวแท้งนะครับผมเข้าไปด้านในหัวพิมพ์นะครับผม จากนั้นนะครับผมก็มาคลีนนิ่งครั้งที่2นะครับผม หลังจากที่เรา cleaning 2 ครั้งเสร็จแล้วนะครับผมให้เราทำการปิดเครื่องนะครับผมเพื่อจะทำการ print test นะครับผม ให้เรากดปุ่ม Stop Exit ค้างไว้แล้วก็ปุ่ม Power ตามนะครับผม จากนั้นแล้วก็ปล่อยทั้ง2ปุ่มนะครับ นี่นะครับผมคือกระดาษ print test ที่ปริ้นออกมานะครับผมก็โอเค ใช้ได้ทุกสีแล้วนะครับผม นี่นะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเรา print test ออกมาแล้วนะครับผมมันยังขาดหายเหมือนเดิมหรือ สีไม่ออกนะครับผมก็แสดงว่าตัวนี้น่าจะ มีปัญหาเกี่ยวกับชุดหัวพิมพ์นะครับผมหัวพิมพ์ด้านในนะครับผมก็คือแก้ไม่หายต้องได้เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้าเปลี่ยนก็ราคามันจะสูงอยู่นะครับผมราคาก็ ตัวนี้ก็เริ่มต้นที่ประมาณ 3,000 ขึ้นนะครับผม ผมว่าซ่อมไม่คุ้มครับผมซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าเพราะว่าเครื่องใหม่ก็ราคาก็รุ่นใกล้เคียงนะครับผมก็จะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 3,800 3,900 นะครับผม นี่นะครับผมคือกระดาษที่ print test ออกมานะครับผมก็โอเคแล้วนะครับผม นี่นะครับผมวกมาดูตัวที่ปริ้นเทสออกมานะครับผม ก่อนที่ยังไม่ได้แช่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มาดูแผ่นที่ปริ้นออกมาที่หลังจากแช่เสร็จแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมในการแช่หัวพิมพ์นะครับผม Epson L3110 และก็ Epson L3150 นะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมหรือจะติดตามทาง Facebook ซ่อมจนพังทางเพจ Facebook ซ่อมจนพังถ้ากดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ